แต่ผมเชื่อว่าเลิฟกูรูจะมีความสามารถพิเศษที่จะเค้นความจริงออกมาได้
มีหลายข้อเลยแหละ
3 คำถามจากเลิฟกูรูเราจะมาฟังคำตอบจากผู้ชายคนนี้ แล้วดูซิว่าเราจะตัดสินใจยังไงดี
เมื่อกี้
คำถามดีมากครับ อ่ะข้อหนึ่ง
ถ้าสมมติแฟนของเราอะเป็นคนที่แพ้ขนหมาแพ้ขนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงรับมือกับตรงนี้ยังไง
ครับ ก็ผมคงจะอยู่เลือกอยู่กับแฟนเป็นหลักอยู่แล้วครับแล้วส่วน ลิซ่าเนี่ยก็คงจะแบ่งโซนให้เขา
โอ้
ให้หมาอยู่ส่วนหมาให้คนอยู่ส่วนคน แล้วก็อาจจะแบบแบ่งเวลาไปเล่นกับลิซ่าบ้างให้แฟนบ้างอาจจะเตรียมยาแก้แพ้ไว้ในห้องด้วย <laughs> ให้แฟน เพราะว่าผมก็รักลิซ่ามากจริงๆก็อยากให้
แต่ต้องเห็นใจลิซ่าด้วยนะคะเพราะลิซ่าเนี่ยไม่เคยนอน3คนถูกไหม
ใช่ก็ต้อง ไม่เคย
ผมเห็นมาหลายครั้งแล้วนะฮะกับคนที่แบบว่าอยู่กับหมาแล้วมีแฟนเนี่ยแล้วแยกหมาไปเนี่ยผมเห็นหมาหลายตัวดมติด น้อยใจ
กลายเป็นหมา เหรอ
ไม่ใช่เป็นคน
โอเค
ถ้าให้เลือกแล้วเขาก็อยากนอนกับแฟนแหละ
เขาก็เลือกกับแฟนแหละ
ครับผม
ครับ
เลือกแฟนมากกว่า
ข้อที่สองครับ
ถ้าเกิดว่าตัวเองไปติดนะอยู่ในลิฟต์นะกับแฟนเก่าที่เลิกลาไปแล้วด้วยติดอยู่แค่สองคนเลยตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะคุณจะทำอะไร
ค่ะ ทำไงอ่ะแฟนเก่าด้วย
แฟนเก่าด้วย
จริงๆผมว่ามันก็ควรจะโฟกัสกับการ หาทางออกจากลิฟต์ก่อนดีกว่า <laughs> แต่สำหรับแฟนเก่าจริงๆแล้ว
ฮะ
แฟนเก่าผมทุกคนผมแบบจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ทุกคนก็คิดว่า
แน่ใจ จะเป็น
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็อาจจะนั่งคุยกันเล่นๆรอคนมาช่วย
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่า
อาจจะแบบว่าส่วนนี้เป็นแฟนเก่า สบายดีไหมอ่ะ
อันนี้ถือว่าคุยกันเล่นๆไหมค่าเวลา
สบายดีไหม ฮะ
อันนี้เกินไปหน่อย
โอเคก็คือสำหรับคุณไม่มีประเด็น
<laughs> ไม่มีประเด็นกับแฟนเก่าใช่ครับ
โอเค
ค่ะ
ข้อที่3
โอ้โหเขาเท่าที่รู้เนี่ยเขาเป็นคนรักครอบครัวมากที่บ้านนี่มีแม่กับน้องสาวเขาบอกว่าเวลาน้องสาวเขาไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยนะแล้วมันเลิกดึกตีสองตีสองเขาไปรอรับนะ
ครับ อืม
ทีนี้จะมีคำถามว่า ระหว่างวันนั้นพอดีเลยเนี่ยแฟนไปเที่ยวเหมือนกันน้องสาวไปเที่ยวเหมือนกันตีสองเหมือนกัน เลือกไปรับใครคะ
โอ้คนละที่ด้วยใช่ไหม
คนละที่สิคนละ
เลื อกได้คนเดียวเลย
ผมคง
น้องสาวที่เมา
อันนี้น้องสาวโทรมาน้องสาวโทรมา
น้องสาวเมา
พี่คะพี่
เมาสิเมาด้วยดิ
เกิดมีที่เหรอ
แฟนโทรมา
มาแล้วที่รักเนี่ยโอ๊ยมันจับฉันเครียดแล้ว
น้องสาวเดี๋ยวนะ มึงยังต้องคิดไหมเนี่ยถ้ามีคนจับแฟนมึงข้างแล้วเนี่ย
โหดจัง
บอกน้องอ่ะน้องหาอะไรร้อนๆกินไปก่อน อ่ะโทรเข้ามาพร้อมกัน
เนี่ยทำยังไง
ครับ คืองี้ครับผมมีพี่ชายอีกหนึ่งคน
อ๋อเหรอ
โอ้
ผมจะโทรเรียกพี่ชายให้ไปรับน้องสาวแล้วผมไปรับแฟน
อุ้ยคุณนี่นะเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
หมดกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณแก้ปัญหาได้ดีมาก
สุดยอดมากคุณทำให้พี่สองคนเนี่ยอยากกลับไปเลือกทางเดินชีวิตใหม่เลยอะค่ะ
โอ้โห
นี่นะถ้ามันบอกเลิกผัวที่ทางโทรศัพท์กูจะทำเลยนะเนี่ย
มาโทรเลย
กูบอกให้เอาไหม ถึง
ขนาดเลิฟกูรูยังบอกเฮ้ยเขาเป็นคนมีสตินะตอบคำถามได้ดีแก้ไขสถานการณ์
ใช่
เป็นคนใจเย็น
ได้ดี
สุดยอดมาก
โอเค